ครับเราจะลองมิตซูบิชิ 3 สูบนะครับ K3F นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นไดชาร์จเขาในตัวนะครับ เดี๋ยวลองเครื่องเสร็จเราจะลองไฟให้อีกทีหนึ่ง ก็ต้องเช็คปั๊มน้ำให้อีกทีนะครับไม่ต้องห่วงเราต้องเช็คให้เรียบร้อย เดินน้ำให้เรียบร้อยนะครับลองน้ำให้เรียบร้อย น้ำมันก็ไหลลงอย่างเงี้ยปกติเอ้าไปฟังเสียงเลยครับ น้ำมันเครื่องขึ้นก่อนครับ ตอนนี้น้ำมันเครื่องขึ้นนะครับ เลยเราเร่งให้ฟังครับ เร่งดีครับเบานิ่มมาดูน้ำมันครับ น้ำมันไม่มีกระเด็นครับ ไม่มีไอไม่มีหลวมนะครับโอเคครับ โอ้แรงอัดแรงเบี่ยงดีครับ